แรกเลยมันเป็นโอกาสของ เราจะบอกว่าโชคดีไหมอะว่าเรายังมีโอกาสได้ได้ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอยู่ในวัยขนาดนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมีโอกาสใช่ไหมครับพอมีโอกาสเรา เราเราต้องทำให้มันให้มันสุดก่อนอะหมายถึงว่าทั้งในสนามการฝึกซ้อมทั้งถ้าเกิดว่ามีมีโอกาสในการแข่งขันด้วยอย่างเงี้ย มันมันน้อยนะโอกาสโอกาสของของของวัยที่ อย่างเราที่จะมีโอกาสได้ลงไปแข่งแข่งขันเลยเราก็เลยคิดอยู่เสมอว่าเฮ้ยเวลาเราน้อยแล้วว่ะเราต้อง เราต้องสุดทุกครั้งอ่ะพอเราสุด สภาพร่างกายเราในวัยนี้มันก็มันก็จะเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็ เราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองในในวัยนี้เพื่อที่จะกลับมาฟื้นฟูเพื่อที่จะเล่นในแมตช์ต่อๆไปให้ให้ดีที่สุดสุดท้ายคือ เอ่อเต็มที่ครับเต็มที่ก็คือในการฝึกซ้อมในการแข่งขันมันจะทำให้ผลออกมาอย่างอย่างที่เห็นในในแมตช์ที่ผ่านๆมา
โอเคเห็นมานานแล้วไอ้ท่าดึงเป้าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงพี่ท่านี้
ไม่มีอะไรเลยครับเราก็แค่ สะใจ สะใจเห็นบอลอิตาลีมั้งบอลอิตาลีเขาทำกันดึงเสื้อแต่เราเฮ้ยดึงเสื้อไม่ธรรมดาว่ะดึงเกงดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรครับสนุกสนุกในสนาม
แต่มันเห็นนะ
<laughs> สนุกสนุกในสนามครับ